หนุ่มแท่ง พาทัวร์ วัดพะเนียงแตก กราบขอพร หลวง รายการ หนุ่มแท่งอารามทัวร์ พบกับสองพิธีกรหนุ่มคงกระพันแสงสุริยะ แท่งทองพาไปวัดพะเนียงแตกกราบหลวงพ่อทาท่านเป็นพระครูสีทิศที่ปกปักรักษาองค์พระปฐมเจดีย์ทางทิศเหนือรุ่นอาจารย์ใหญ่อีกหนึ่งรูปของจังหวัดนครปฐมและยังเป็นหนึ่งในเกจิที่ได้ร่วมงานประลองวิชากบสายไม้อีกด้วยงานนี้หนุ่มแท่งพาไปชมจุดสำคัญจุดที่หลายคนต้องไปเยือนคือการมากราบรูปหล่อหลวงพร้อมเปิดวิธีการขอพรหลวงพ่อนอกจากนี้ยังเปิดประวัติวัดพะเนียงแตกเรื่องราวตำนานลึกลับเกี่ยวกับวัดและพาไปรู้จักประวัติพระเครื่องหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกประสบการณ์ความเข้มขลังทางด้านคงกระพันเชื่อกันว่าผู้ที่อาราธนาบูชาพระเครื่องหลวงพ่อทาต่างมีประสบการณ์ความขลังเป็นจำนวนมาก หากตั้งมั่นปฏิบัติจากนั้นหนุ่มแท่งพาไปหาของอร่อยกินรอบวัดร้านบำรุงเธออีเตอรี่แอนด์ร้านคาเฟ่สไตล์จีนที่มีอาหารเช้ากลางวันและชากาแฟบริการและมีมุมถ่ายรูปสวยๆโดยหนุ่มแท่งเผยถึงความประทับใจในวันนี้ว่าอีกหนึ่งสุดยอดเกจิอาจารย์ที่เข้มขลังของจังหวัดนครที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่หนุ่มแท่งต้องมากราบขอพรหลวงพ่อทาที่วัดพะเนียงแตกกันสักครั้งรับรองไม่ผิดหวังครับไปเที่ยวพร้อมกับหนุ่มแท่งในรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์เวลา 13:20 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 ดูย้อนหลังได้ที่ bugaboo.tv และ YouTube CH7 และติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรายการต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo. และช่องทางออนไลน์ CH7 HD Facebook IG X YouTube และ CH7 HD Entertainment Facebook IG และศักดิ์สิทธิ์แท่งทองชื่อเล่นหน่อยแต่นิยมเรียกนามแฝงว่าแท่งเป็นนักแสดงนักร้องพิธีกรมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้รักแท้บทที่หนึ่งละครเรื่องเพื่อเธออยากหยุดตะวันไว้ละครซิทคอมสามหนุ่มสามมุมและละครหลังข่าวอีกหลายเรื่อง รวมถึงซิทคอมเรื่องบางมีวงดนตรีของตัวเองที่ตั้งขึ้นมาจากกลุ่มเพื่อนทีมแมงปอลอคลื่นที่ใช้ชื่อว่าพลพรรครักเอ่ย และนอกจากนี้แท่งยังเคยเล่นฟุตบอลอาชีพสโมสรฟุตบอลสุราษฎร์ธานีอีกด้วยและในปีพ.ศ. 2557 สโมสรซีเคอร์ FC ทีมในศึกดิวิชั่น 2 โซนภาคกลางและตะวันแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนักร้องนักแสดงชื่อดังมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเซ็นสัญญา 1 ปีในตำแหน่งกองกลางสวมคงกระพันแสงสุริยะชื่อเล่นหนุ่มเกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พ.ศ.
2516 51 ปี เป็นนักแสดงพิธีกรชาวไทยพิธีกรศักดิ์สิทธิ์คงกระพันบางอ้อ แฟ้มสืบสวนล่าเรื่องเด็ดเจ็ดย่านน้ำ เรื่องจริงผ่านจอ ล่าท้าแปลกยจารึกไว้ในแผ่นดิน พื้นที่สีแดงละครหลอนเดอะซีรีส์และผลงานเพลงมากมายในสังกัดแกรมมี่กับวงพลพรรครักเอ่ยปี 2000 และเคยมีผลงานเพลงของตัวเองมาชุดหนึ่งด้วยในปี ศ. 2538 สังกัดสโตนเอนเตอร์เทนเมนต์ ชื่อชุดหนุ่มคงกระพันมีเพลงที่ได้รับการบาทเดียวและจากนี้และตลอดไปมีผลงานอินดี้อีกหนึ่งชุดมีชื่อว่า Slash มีเพลงที่ได้รับการโปรโมทคืออย่างช้างช่องว่างระ